อาชีพที่ควรทำก็คืออยู่เฉยๆก็มีเงิน สีชมพูกับสีเขียว ไม่ทำละออกเวรละ
ปั๊มนั้นเหรอนะ
ใช่ปั๊ม
ลองมาทำเลยเอ้ยอุ้ย
เอ้า เอ้า
สั่งข้าวปะครับ
มาครับรถเปิดครับ
มาส่งข้าวค่ะ
อะไรบอก
ไปไป เจอกัน เจอกัน เลขอะไร เลขอะไร
เลข
เอ้ย
1014
กินไม่ได้วะอ๋อได้หรอได้ปลาเราต้องทำยังไง <laughs> สองรอบดิใครร้องเหมียวเหมียว เฮ้ยเกินเอาแค่สอง <laughs> คุณจะใช้สีชมพูได้นานแค่ไหนเนี่ย วันนี้ไปเปลี่ยนหรือยังไปเปลี่ยนหรือยัง
ยังไม่ได้ไปอู่เลย
อ๋อ
ปกติเปลี่ยนวันละสีนะ
เออว่าอยู่ อุตส่าห์ตั้งชื่อให้เสียดายอะเปลี่ยนสีก็ต้องเปลี่ยนชื่อปะ
พรุ่งนี้มีดวงเออพรุ่งนี้ต้องไปลอง ได้รถชื่ออะไรนี่
ยังไม่ได้ตั้งเลย
วันนี้ไม่รู้ว่าทัด เรื่อยๆน้องชายแต่ก็ใกล้แล้วล่ะ เสียงมันไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนจะไม่สบาย
ชื่ออะไรดีอะ ยังไม่ได้คิดเลยอะ ชื่ออะไรดี
ใครเรียกเคสปะครับ ใครเรียกเคสปะครับ
มาไปแล้วนี่ซ่อมไปแล้ว
มีซ่อมอีกไหมครับ
อะไรของพี่ก๊อตเนี่ยเป็นคนขับรถให้ช่างเหรอ
สองคนนี้เขาเข้าเมืองมาไม่พูดไม่จาเขาเข้ามาอยู่ในเมืองทำไมวะเนี่ย
เขาเบิกแป๊บนึง
อ๋อ เรียกไปเคสปะครับ เรียกเคสปะครับ
อ๋อ ครับ เนี่ยครับ
เรียกเบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ
48
เบอร์อะไรคะเบอร์อะไร
45412ครับ
เบอร์กูไอสัตว์ มึงขายของไหมไอ้ดุก
อยากได้รถใหม่
ซอมปะเนี่ย
มึงก็ขายที่ขายที่มีคนรับ160,000อ่ะ
ผมอยากขาย170,000อ่ะ
มึงก็ถามเขาดิว่า170,000เอาไหม
เอาไหมพี่ก็เอาไหมเอ๊ะ
เอามาทำหย่องอะไรกูมีเยอะแล้ว
เฮ้ยพี่ รับไปดิ
ตังกู
<laughs> ใช่หรอผมว่าจะกู้พี่เอ็กใหม่
เคสเกาะอีกแล้วอะ หนูว่าเราต้องซื้อเรือ
มึงเอาที่จอร์จเลยจอร์จมี
ผม พี่จะมีเหรอ
โทรหามันเลยมันอยู่เปล่า มึงบอกมึงยืมตังค์ซื้อรถก่อนแล้วค่อยคืนมันอะบอกผมขายของอยู่
ผมมีอยู่2 ล้านเอง
เนี่ยกูโทรให้จอร์จละ
เออผมโทรแล้วเอ๊ะ ผมขายของพี่จอร์ด
คุณเชื่อเรื่องคุณเชื่อเรื่องดวงไหม
ดูดวงเหรอ
เออไปดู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 
พี่จอร์ด
อันไหนแม่นอันไหนแม่นโอ๊ย
พี่จอร์ดพี่
เอ้าไปไหนแล้วอะคุณ
ทำไมเราอันไหนแม่นอันไหนแม่น
อันซ้าย
ซ้ายเหรอ นี่ใช่ปะ
ใช่
โอม มาเลยกึ๋ย
ไม่มีแล้ว พี่จอร์ดไม่มีแล้ว
เขาบอกว่า
ใช่เหรอ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
บอกว่าอะไรครับ
อะไรอ่ะ มันไม่ได้บอกเลยนี่ไงนี่ไง เขาบอกว่าเป็นไพ่เดอะฟรู ไพ่ใบนี้แม้หมอดูส่วนใหญ่จะแปลไม่ค่อยดีนักแต่ผมมองว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะดีมีอิสระที่จะคิดอิสระที่จะรักคนที่ได้ไพ่ประจำตัวใบนี้จึงเป็นคนมองโลกในแง่ดีพร้อมที่จะเผชิญปัญหาที่อาจจะหนักหน่วงเพื่อสิ่งที่เรารักและอาจจะหมายถึงคนที่ยังรักอิสระอยู่ก็เป็นได้อาชีพที่ควรทำก็คืออยู่เฉยๆก็มีเงิน สีชมพูกับสีเขียว ไม่ทำละออกเวรละ
อยู่เฉยๆก็มีเงิน มึงขาดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมึงจะซื้อแค่รถก่อนนะ
เออ คน คุณ ขอตัง 385
ไม่ผมก็จะซื้อแล้วก็แต่งด้วย
3385
ใช้เลยอ่ะ
ขออะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆก็มีเงิน <laughs> ไม่อยากอยู่เฉยๆก็มีเงินอะ
เอาไม่เอาไม่ให้เงินไม่ให้เงิน
อะไรวะ
ขาย
ให้ได้ทุกอย่างยกเว้นเงิน
ขายแท็กด้วยดีกว่า
เคยตัวเคยตัว
ฟูเรียพี่ออกสักคันยังพี่
ถูกว่ะ10 บาทก็ไม่ได้
เออกูยังขายไม่ออกเลยเนี่ย
แท็กจะออกปะเนี่ย
อุ้ย ก็สวยจัง
สวัสดีครับ
ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมันคือชุดแก๊งเหรอคะ
ใช่ครับมันเป็นฮูดแกงครับ
อุ้ยสวยมากเลยอะ
ขายกันแตกดีปะก๊อต
ขายทำไม มีคนซื้อด้วยเหรอ
ไม่ได้ใช้อะดิ มี
ก็ขายดิ
แต่มันถูกไปว่ะพี่รอราคาอีกสักแป๊บได้ปะวะ
ถูกอะไรเห็นเขาขายกัน150,000แล้วนะ
มันไม่มีคนเอาดิ150,000
เนี่ยขายกัน
แคทให้120,000เองอะ
เต็มตลาด แคทรับเหรอ
เออดิมันใช่แคทรับ120,000
ขายที่120,000ผมว่ามันก็แพงแล้วนะ
ไม่แต่ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเกิด ไม่ถ้าเกิดคาบเอง400,000นะ ใช่การแตกเม็ดหนึ่งอะ ให้เงิน 400,000คือมันต้องใช้แร่ฟ้าแร่แดงเว้ยแล้วตอนนี้แร่ฟ้าแร่แดงราคามันบัฟขึ้น
อืม
แพงกว่าเก่าตอนแรกอะตอนแรกที่พี่คิดอะมันก้อนตกก้อนหนึ่งอะ300,000แต่ตอนนี้มันบัฟขึ้นอะ400,000ต่ำๆเลย บวกบวกด้วยเพราะว่ากิตตันรูบี้ก็แพงขึ้น
น่าคิด ขายบ้างเลยวะ ไอ้โดก
ครับพี่
ก็ขายปูนดิ
ปูนผมไม่มีพี่ปูนน้อย
มึงก็รอแร่แดงเนี่ยแร่แดงขึ้น1,000ก็ไปขายดิ
ปูนน้อย พี่ นั่นแหละผมว่าจะขาย
ไม่ได้ไปยืนดักไหมล่ะ
พี่
<laughs> ไม่มีคนงัดเลยว่ะทำไมวะ
พี่ดูดิคนรับ แร่แดง750
ได้เวลาเราละเพื่อน
เพราะว่าซองปืนที่ขาดมันไม่มีปืนมานานแล้วนะ
ขายอะไรอะกล่องตีวุฒไม่มีเหรอ
ของตีพูดไม่มีเลยครับพี่ขึ้นมาหมดแล้ว
อยู่นานไหมทำงานก่อนครึ่งชั่วโมงไม่แน่ใจเหมือนกันน้องเมย์
ขายแท็ก พี่รับไปก่อนปะแท็ก
พี่มี 500,000เองน้อง
ผม
พี่ก็อยากช่วยนะมีแล้ววะ อยู่500,000เนี่ยกลมๆเลย มึงหาจุดเงินแดงดิกูเกิดเลยอะอยู่7 ล้านอะ
ใช่เหรอพี่
ตอนแรกกูมีอะ10 กว่าซื้อได้2 คันอะ คนในแก๊งมาขอแลกไปไง
อ๋อ
คุณจะไปด้วยเปล่าหรือว่าคุณจะคุยกับน้องเดี๋ยวเราไปรับเคส
ไม่ได้ไป
ปะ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  ไว้เจอกันค่ะคุณโลกอนาคต
แล้วเจอกันครับ
ครับ
เขาบอกว่าเขามาจากโลกอนาคตเว้ย
ใช่เขามาจากโลกอนาคตแก๊งเนี้ย
แล้วเขาบอกว่ามีแต่ซอมบี้ แล้วเขาบอกว่าไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยแล้วเราก็แบบมันไม่ใช่โลก ยุคก่อนเหรอถ้ามันไม่มีอะไรเลย
ไม่ก็มันอาจจะเป็นโลกอนาคตที่พังไง ที่แบบว่า
อ่า
โลกมันพังไงก็มันมีซอมบี้ไงมันก็เลยพัง
ก็คือต่อไปก็คือจะต้องมีซอมบี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยระเบิดปะ
ไม่ระเบิด
เอ้าภาพไม่เหมือนกันเหรอเมื่อกี้เราแบบ มันเป็นปั๊มระเบิดอะของเราอะ
มันชอบบั๊กปั๊มนั้นอะ
แต่เราชอบไปเติมนะเรารู้สึกว่ามันเสี่ยงตายดีอะมันดูลุ้นอะ ว่าแบบจะตายหรือเปล่า
ปั๊มนั้นอะนะ
ใช่ปั๊ม
เรามาทำเลยเอ้ย
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
สั่งข้าวปะครับ
สภาครับรถเปิดครับ
มาส่งข้าวค่ะ
มึงทำอะไรบอก
อ่า <laughs> ซ่อมรถครับพี่
ไม่ได้มึงไปทำอะไรมา
อ๋อไปตกปลาครับ
เบ้อ
385ค่ะ
ขยันเดี๋ยววะเฮ้ยหมอมีไข่มุกดำขายปะ
สามแปด ไม่มีเลยพี่เท่าไหร่ครับช่าง
ใจเลยพี่ก๊อต
อะ
ตกใจนึกว่าโจร
750
เฮ้ยรถสวยจังอะ เฮ้ยเชี่ยสีนี้สวยว่ะ
<laughs> สวยอะไรพี่ เดิมเดิมสีเดิมเดิมเลยพี่
เฮ้ยสวยสวยคันนี้สวยว่ะ
มาด้วยกันได้ไงครับเนี่ย
ปกติมันใช้สี
สีเดิมพี่
ค่ะเราเหยียบติดล้อมาค่ะ
นี่ใช่ปะใช้สี เงินไอ้นั่นอะ
อ๋อ
ใช
ใช่ใช่พวกเราไปเอาไปเปลี่ยนสีนี่ผมซื้อมาใหม่
่
เชี่ยสีนี้สวยว่ะใช่
มันเสียอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้
เออไว้มั้ง
ใช่เหรอพี่เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนดู โอเคพี่เจอกันครับ
การ
เด็กเด็กเดินค่ะเด็กเดิน
ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับคุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อ
เป็นแฟนม็อกเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนครับพี่
อ๋อรีบปฏิเสธเลยนะมองนะ
เสียใจเว้ยม็อก
ครับขอบคุณมากครับเจอกันครับพี่ไป
เจอกันเจอกัน เหยียบติดล้อมาเลยเหมือนอือหมาแล้ว
ไปยังง่วงละจะไปแล้วเหมือนกัน
ไปดีไปดี
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งคนแลน
Channel switched.
คุณเคสสุดท้ายได้ไหม
ได้ได้ได้ มาแล้วเหรอ
ที่เดิมเลยปะ เออ
เออไอ้เหี้ยไข่มุก50,000ไม่ตอบเลยนะ ไว้อ้วนไอ้อ้วนรับ100,000แน่เลย
เลยไปนิดเดียวเองทำไมเขาไม่เรียกทีเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมดวงดีนะเว้ยคนดูเอาจริงปะผมดวงดีมากเลยนะเว้ยผมมีโอกาสตีแค่ครั้งเดียว ในการตีปากฉลามแล้วติดแล้วเป็นคนแรกของประเทศคือผมดวงดีจัดเลยอะ คือถ้าสมมตินะในมองมุมว่ามันติดง่ายแต่ว่าผมตีคนแรกอะเออไอ้เหี้ยขนลุก
ซ้ายว่าคนซ้ายซ้าย
หว่าดิ
ใช่หรอ
เหี้ยบนสะพาน
เอ้ยนี่ไงไม่ของเรามันไม่โหลดไง ก็มันไม่โหลดอ่ะ
เรียกช่างมาครับ
มาส่งข้าวค่ะ
ขอแอะหน่อยละกันขอแอะหน่อยละกันเฮีย เฮีย เฮีย เฮียเฮีย เฮ้ยแต่มันเท่นะ แต่ถ้ามันสีมันสดกว่านี้นะมันจะเท่มากเลย ในเนี้ยสีมันสดนะแต่ควักออกมาสีมันไม่สดอะ
เรียบร้อยค่ะ นั่นค่ะ
เฮ้ยไม่หรอกผมมั่นใจว่าผมตีติดมาเชอะแต่ว่าต้องรอของครับ ง่ายๆคือมันต้องรอไข่มุกอะครับคนดู ถามว่าไข่มุกเม็ดละแสนยอมจ่ายได้ไหมก็ยอมจ่ายได้นะ ผมไม่ได้ติดอะไรนะ ไข่มุกอะ
เดี๋ยวข้ามทะเลเลยนะคะทะเลจะออกเวรแล้ว
ข้ามเลยนะคะจะออกเวรราคา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เฮ้ยทำไมแลนคุณเอ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยโหลดอ่ะเมื่อกี้เราไม่เห็นรถเลยนะ
เจอกันวันพรุ่งนี้
บายบุย
ไปบูยขับรถดีครับ
โอเคครัชนอนเยอะๆคุณอ่ะ เฮ้ยขอซ่อมรถก่อน ไปไป เจอกัน เจอกัน เฮ้ย ไปยังเนี่ย
ยัง
เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไร เลขอะไร
เลข
เอ้ย
1014 1014
กินไม่ได้วะอ๋อได้หรอ กี่ตัวละ
ปลาโลมาเลยเหรอ
ได้แมวได้ปลาเราต้องทำยังไง <laughs> สองเราดิใครร้องเหมียวทำยัง
เมียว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 
เฮ้ยเกินเอาแค่สอง
เมียว อะไรนี่
เก่งมากเก่งมากเจ้าเหมียว
ไปการขับรถดี
ไปละ บาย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 เจอกันพรุ่งนี้โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบาย แหกโค้งตาย
หุบปาก
อ้าวเอาเอาเอา
ไงสมนะ
เอาเอา